คันนี้เป็นเบนซินล้วนนะครับผมไม่เคยแก๊สนะแล้วเป็นรถปีห้าหนึ่งด้วย สีรอบคันโดยรวมผมให้สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้ว เก้าหมื่นห้าพัน บาทได้เกียร์ออโต้ไปอ่ะเครื่องยนต์โอเคช่วงล่างพอใช้แต่ ดังเย็นวิทยุดังนะครับผมสำหรับคนที่พอใจจะซื้อเราก็พอใจจะขายนะครับผม มาครับวันนี้ก็เจอกับเซลเจ๋งมังกรชาแนลอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับเจอกันทุกวันหวังว่าผู้ชมจะไม่เบื่อผมนะครับแล้ววันสองวันก่อนก็ไม่ได้มาทำงานนะครับหยุดวันแม่ก็มีไอ้เหวินมารีวิวแทนไงโอ้ดังช่วงนี้น้องมันจะเกิดไงมันเกิดไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมคุมกำเนิดมันเอง
สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
มาเจอกันวันนี้ครับผม Toyota Altis พี่คันนี้เป็นเบนซินล้วนนะครับผมไม่เคยแก๊สนะแล้วเป็นรถปีห้าหนึ่งด้วยกับราคาโดนๆคันนี้ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับผมทุกคน เก้าหมื่นห้าพัน บาทได้อัลติสปีห้าหนึ่งแล้วดูภายในห้องเครื่อง กิบกิบ ก็ไม่ถือว่ากิบไม่จะเรียกว่ากิบก็ไม่ได้นะจะเรียกว่าเออกึ่งดีกึ่งใช้ได้
ก็ตามสภาพอะพี่
ตามสภาพนะครับผมก็เหมือนเดิมครับรถคันนี้ก็อย่างว่าครับพวกนี้เราเอามาขายตัดสดขายตามสภาพนะครับสำหรับคนที่พร้อมที่จะซื้อมันจริงๆเราก็พร้อมที่จะขายให้คุณจริงๆนะครับก็คือจะไม่มีประกันหลังการขายนะครับไม่มีพรบไม่มีประกันภัยไม่แถมอะไรให้เลยสักอย่างหนึ่งนะครับไปแต่รถเพียวๆอย่างนี้เลยพร้อมกับ
แต่เราล้างให้อยู่ใช่ไหม
ล้างให้ครับล้างให้แล้วก็จะมีตรงไหนเราเก็บงานให้ได้เราเก็บให้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลยรวมรอบคันกันดีกว่าว่า เก้าหมื่นห้าพัน บาทได้อะไรไปบ้างนะครับผมอ่าเบิร์นสีรอบคันโดยรวมผมให้สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตำหนิก็มีฟิล์มนะครับฟิล์มก็อาจจะลอกบ้างนิดหน่อยแต่ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่นะครับยังวิ่งได้อีกนานนะครับไฟท้ายแตกนะครับด้านซ้ายนะครับเสื้อไฟท้ายแตกไม่เป็นไรเปลี่ยนนิดหน่อยใช่ไหมอ่าข้างหลังโดยรวมถือว่าดีมาดูข้างในคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะแล้ว เก้าหมื่นห้าพัน บาทได้เกียร์ออโต้ไปอ่ะรถปีเฮ้ยตีดิ
ตาติดไหมเนี่ย ไหนไหนไหนลองหน่อยพี่ลองหน่อย
อ่ารถปีห้าหนึ่งด้วยแล้วคันนี้เป็นตัว E ด้วยนะครับผมกระจกกระจกปรับไฟฟ้านะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นใบที่ช่างเขาเช็คมาให้นะครับเครื่องยนต์โอเคช่วงล่างพอใช้แต่ ดังแอร์ไม่ค่อยเย็นวิทยุดังนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเหมือนถ่ายคลิปให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะไปลองขับดูตรงวนๆตรงนี้ให้นะผู้ชมเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะออกตัวไปให้ดูแล้วก็จะขี่แบบโค้งๆโค้งๆมาหน่อยนะโอเคอ่าเป็นไง อันนี้คือขับเร็วเลยนะเสียงดังเอี๊ยกอักเอี๊ยกอักเลยนะขับทางนี้ เป็นไง อ่าเดินหน้าถอยหลังได้สบายนะครับเครื่องฟิตนะคันนี้สุดยอดนะพี่มาดีเลยนะแล้วดูนะครับผมเนี่ยไฟฟ้าเราใช้งานได้หมดนะกระจกไฟฟ้าขึ้นหมดนะครับผมใช้งานกดลงได้หมดนะแอร์ก็ถือว่ามันมีลมนะครับแต่ว่าอาจจะต้องไปเติมน้ำยงน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยเช็ครั่วเช็คอะไรตามสภาพเรื่องเลขไมล์ไม่ต้องพูดถึงนะครับดูรถคันนี้ก็ใช้งานมาพอสมควรนะก็ตัดราคาให้ครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมดูภาษีให้ก่อนว่าลูกค้าอาจจะต้องไปต่อเติมอะไรขนาดไหนไหมพรบก็อ่ายังเหลืออีกนะหมดวันที่สิบเจ็ดอ่าพฤศจิกายนนะครับผมทางเต็นท์ไม่ได้มีบริการดูแลหลังการขายให้นะครับสำหรับคนที่พอใจจะซื้อเราก็พอใจจะขายนะครับผมราคา
Okay.
เก้าหมื่นห้าพัน บาทกับ Toyota Altis ตัว E นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะไม่เคยแก๊สเบนซินล้วนใครสนใจติดต่อเข้ามาที่เพจมังกรชาแนลหรือเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี่เลย ศูนย์ แปด สาม สี่ หก สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด นะครับผมเซลเจ๋งยินดีให้บริการและก็คอยให้บริการลูกค้าอยู่ตลอดนะครับผมอ่าฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาแล้วเซลเจ๋งไม่ได้อ่าทักทายหรือติดต่อกลับให้ลูกค้าติดสติกเกอร์มาหาเซลอีกสักนิดนึงนะครับผมว่าข้อความมันเยอะแล้วก็อาจจะดันเข้าขึ้นมาเยอะอาจจะมองไม่เห็นทันแต่ต้องขอกราบขออภัยลูกค้าทุกท่านจริงๆนะครับจะรีบดูและรีบตอบลูกค้าทุกคนนะครับให้ครบถ้วนทุกคนแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับ